ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่องกรรมที่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ กรรมที่ทำให้เก็บเงินไม่อยู่ อาการที่เรียกกันว่า กระเป๋ารั่วเก็บเงินไม่อยู่ เข้ามือซ้ายออกมือขวานั้นเชื่อว่าหลายท่านคงจะประสบปัญหานี้ทั้งๆที่บางคนมีอุปนิสัยในการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด แต่เงินกลับไม่ค่อยเหลือมีเหตุสุดวิสัยให้ต้องจ่ายเงินออกไปอยู่ตลอดนั่นพบเห็นกันมากมาย ซึ่งขอให้พิจารณาจากกรรมเก่าและกรรมใหม่เป็นลำดับขั้นดังนี้ เหตุจากกรรมเก่ากรรมในลักษณะนี้อาจเป็นเพราะในอดีตชาติ หรือแม้แต่ภพชาติปัจจุบันต้องเคยไปหยิบยืมเงินใครมา แล้วไม่ยอมใช้คืนทำให้เจ้าของเขาเป็นทุกข์ร้อนและอาฆาตพยาบาทด้วยเหตุที่ยืมเงินแล้วไม่ยอมใช้คืน หรือเคยทุจริตเงินทองของคนอื่น เช่น ไปหลอกลวงเขา หรือให้เขาเสียผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาควรจะได้ ก็แอบไปเบียดบังมาเอาทรัพย์นั้นมาเป็นของตนโดยไม่ขออนุญาตเขาเสียก่อน คนที่ทำงานราชการจะเป็นกันมากที่ชอบเอาของหลวง อย่างพวกที่ทำงานโรงพยาบาลที่เอาสำลียามาใช้ที่บ้าน หรือใช้น้ำมันหลวงมาใช้รถส่วนตัว หรือชอบโกงเวลานายจ้าง งานเข้า 8 โมงก็มา 8 โมงครึ่ง แบบตั้งใจมาสาย โดยไม่มีเหตุอันควร เวลาเลิกงาน 5 โมงเย็น แค่เกินมา1 นาทีก็ไม่ได้ ต้องรีบออกมาก่อน แอบเล่นอินเทอร์เน็ต แอบเล่นโปรแกรมต่างๆ เช่น พวกทวิตเตอร์ เฟซบุ๊ก ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับงานเลย เมื่อมีคนอื่นเห็น ก็รีบปิดหน้าจอ ทำเป็นแกล้งทำงานอยู่ แอบใช้เวลาทำงานไปทำธุระส่วนตัว แล้วอ้างว่าไปทำงานให้บริษัท ทำทุกอย่างเพื่อเอาเปรียบนายจ้าง ทั้งทั้งที่เขาให้โอกาสให้เงินเลี้ยงชีวิต ซึ่งส่วนมากจะตอบว่าฉันไม่ได้เงินมาฟรีๆ แต่ฉันทำงานแลกเปลี่ยน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่อยากถามหน่อยว่าเราทำงานคุ้มค่ากับเงินที่นายจ้างให้หรือไม่ พิจารณาให้ดีในข้อนี้ ถ้าไม่อยากสร้างกรรมมาหน่วงตัวเองไว้ไม่ให้เจริญ หรือไม่มีเงินจะใช้จ่ายแบบที่ต้องการ แม้แต่ทางโลก คนที่มีนิสัยเอาเปรียบแบบนี้คงยากที่จะได้รับการส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าได้ บางคนแอบหลอกเบิกเงินเจ้านายเกินจริง หรือคดโกงเงินส่วนรวม ยิ่งเป็นเงินของแผ่นดิน บอกได้คำเดียวว่า ต่อให้มีเงินพันล้านก็หมดพันล้าน หรืออาจจะหมดมากกว่านั้น เพราะเป็นดอกเบี้ยกรรมอย่างอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ที่วันนี้เข้าใจในธรรม เข้าใจในเรื่องของกรรม และรู้ตัวสำนึกผิดแล้ว ออกมาเปิดเผยว่าเคยสร้างกรรมของแผ่นดินไว้มากมาย หากินกับโครงการต่างๆ แม้ทำให้มีเงินมาก แต่สุดท้ายเก็บเงินบาปนั้นไม่อยู่ ไม่ว่าจะเอาไปซ่อนไปแอบที่ไหน ตำรวจก็ตามไปเจอยึดกลับมาได้ สุดท้ายต้องถูกจับติดคุก พ้นคุกออกมาแล้ว ก็สำนึกผิดบวชกินข้าว แค่มื้อเดียว เดินตามรอยพระพุทธองค์ ที่เป็นทางสว่างแห่งแท้จริง หรือเด็กบางคนที่มีนิสัยชอบโกหกพ่อแม่ บอกขอเงินจะเอาไปทำอย่างหนึ่ง แต่กลับไปใช้อีกอย่างหนึ่ง เช่น ขอเงินพ่อแม่ไปจ่ายค่าเทอม แต่ขอมากกว่าค่าเทอมจริง ตั้งใจหลอกพ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อเอาส่วนที่เหลือไปเที่ยวเล่นหรือใช้จ่ายส่วนตัว หรือเอ่ยปากขอยืมรถของพ่อแม่ ไปบอกท่านว่าจะขับรถไปเรียนหนังสือ แต่ถึงเวลากลับไม่ไปเรียนขับรถหนีเที่ยว แบบนี้ก็เป็นการทุจริตกรรม ย่อมมีผลให้ชาตินี้ทำให้ปัจจุบันนี้เราจึงมีปัญหาเรื่องเงินทอง เก็บเงินไม่อยู่ เป็นหนี้สิน หากเป็นกรรมที่หนักม มากๆ ก็อาจล้มละลาย ถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอาเปรียบ เรื่องเงิน เสียผู้เสียคน ยิ่งมีกรรมด้านอื่นด้วยแล้ว จะยิ่งหนักอีกหลายเท่า หรือในอดีตเคยทำแท้ง หรือมีส่วนร่วมในการทำแท้ง คือให้เงินคนอื่นไปทำแท้ง ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ถ้ารู้แล้วยังให้เงินไปอีก รับรองว่ากรรมทางการเงินจะหนักมาก เพราะถือเป็นการสนับสนุนการฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ประเสริฐอย่างเด็กทารก ทำให้วิญญาณนั้นตามอาฆาต ทำให้ต้องเดือดร้อนที่เหตุก็คือเมื่อใช้ทรัพย์เพื่อฆ่าผู้อื่น ตนเองก็ต้องเดือดร้อน เพราะทรัพย์คือหามาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเก็บทรัพย์ได้ มีเหตุให้ต้องจ่ายทรัพย์หรือเสียเงินตลอดเวลา แม้ว่าในชาตินี้ไม่เคยทำแท้งหรือส่วนร่วมใดๆ แต่กรรมนั้นอาจจะมาจากในอดีตชาติที่เราไม่สามารถระลึกได้ จึงควรทำการแก้ไขเสียอย่าประมาท เหตุจากกรรมใหม่ กรรมใหม่นั้นยังพอที่จะหาสาเหตุได้ง่ายกว่ากรรมเก่า ในเรื่องของกรรมที่ทำให้เก็บเงินไม่เคยอยู่ นี้โดยขอกล่าวถึงในแง่นิสัยส่วนตัวเสียก่อน บางคนเก็บเงินไม่อยู่เอง ก็เพราะนิสัยชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ได้เงินมาก็เอาไปใช้หมด เพื่อสนองปรนเปรอกิเลสตนเอง ถือความปรารถนาตนเองเป็นที่ตั้งเสมอ เนื่องจากในวัยเด็กอาจถูกเลี้ยงดูมาจนเคยตัว พ่อแม่ตามใจจึงไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเงิน ไม่รู้จักการเก็บออม วิธีแก้ไขในทางโลก การแก้ไขเรื่องนี้ต้องฝึกและแก้ที่ใจก่อนอื่น เพราะใจที่หมกมุ่นในวัตถุภายนอกทำให้เกิดปัญหา โดยฝึกระงับความต้องการ และต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อก่อนเคยชอบที่จะออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านเป็นประจำ ข้าวที่บ้านวันๆไม่เคยแตะ ก็ลองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หันมาประหยัดขึ้น ลองซื้อมาทำเองปรุงเองที่บ้าน และรับประทานพร้อมหน้าพร้อมตากัน หากลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครอบครัวหรือบัญชีส่วนตัว ก็จะพบว่าเงินที่เคยเสียไป กับเรื่องค่าอาหารนอกบ้านในแต่ละเดือนนั้น เมื่อเปรียบเทียบกับการทำอาหารกินเอง จะประหยัดและมีเงินเหลือมากแค่ไหน นี่กรณีของการฝึกประหยัดและเก็บเงินระมัดระวังเงินไม่ให้รั่วไหลทางหนึ่ง และยังได้สร้างความรักความเข้าใจในครอบครัวมากขึ้น แต่ทว่าบางคนแม้จะกระทำแล้วก็พบว่าประหยัดรายจ่ายขึ้นมาได้ไม่มากนัก ยิ่งไปกว่านั้น แม้จะได้ลาภมาอย่างเช่น ถูกหวยหรือบางคนเคยมาถึงเวลาที่บุญนั้นส่งผล ถูกรางวัลใหญ่ๆ หรือมีโชคจากการทำงาน มีลาภก้อนใหญ่ก็ยังไม่สามารถเก็บเงินได้ ก็ขอให้ลองเปลี่ยนวิธีเก็บเสียใหม่ เช่น ขอให้เอาเงินที่ได้มาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ เช่น บ้านที่ดินเก็บไว้ เรียกว่าโยกย้ายแปรรูปทรัพย์ให้เป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้แทน ซึ่งวิธีนี้เป็นการช่วยลดรอยรั่วของเงินที่จะสูญเสียไปได้มากทางหนึ่ง หรือถ้าหากทำไม่ได้จริง ก็ขอให้คนอื่นที่ไว้ใจเก็บเงินแทนเรา เพราะเขาผู้นั้นมีพลังบุญบารมี เรื่องนี้มากกว่าคือเป็นคนที่ไม่เคยทำกรรมที่ทำให้ผู้อื่นเสียเงินมาก่อน ซึ่งเป็นวิธีอีกหนึ่งวิธีในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ บางครอบครัวให้สามีหรือภรรยาเป็นผู้เก็บเงินแทน เพราะจะได้ไม่รั่วไหลง่าย วิธีแก้ไขในทางธรรม การแก้ไขในทางธรรมนั้น ต้องทำควบคู่กัน และควรจะทำให้เป็นประจำอย่างเข้มข้น คือให้หมั่นออกไปทำทานตามกำลังทรัพย์ที่มี ขอเน้นอีกครั้งว่าให้ทำทานตามกำลังทรัพย์ที่มี โปรดอย่าไปคิดว่าต้องทำทานด้วยเงินมากๆ แล้วจะได้ผลเร็วๆ เช่น เมื่อเรามีโอกาสไปทำบุญที่วัด ก็เอาเงินหยอดใส่ตู้บริจาคที่วัด จะเป็นเงินมากน้อยไม่สำคัญ อยู่ที่เงินบริสุทธิ์ ใจที่ศรัทธาบริสุทธิ์ แม้ว่าหน้าตู้จะเขียนว่านำไปทำประโยชน์อย่างอื่น ก็ให้อธิษฐาน ขอให้เงินที่บริจาคไปนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ให้เป็นประโยชน์ของสงฆ์ทั้งปวง หรือทำทานช่วยเหลือแก่ผู้ด้อยโอกาสทั้งหลาย พยายามทำให้บ่อยครั้งขึ้นกว่าเดิม หรือทำบุญถวายสังฆทานที่วัดก็ได้ โดยขอให้ทำให้บ่อยครั้งที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่บังคับหรือฝืนฐานะของตัวเองที่จะสังฆทานในแต่ละครั้ง การทำสังฆทานที่วัดนั้นสำหรับคนที่เคยทำแท้งหรือมีส่วนร่วมนั้น ควรถวายบ้านหลังเล็กๆ และเสื้อผ้าขวดนมของเล่นเด็กไปให้ลูกที่ตายด้วย เพื่อให้เขาได้รับเป็นของทิพย์ได้ใช้ในภพภูมิของเขา และให้อโหสิกรรมให้กับเรา และถอนตัวจากอุปสรรคต่างๆ ที่เขาขวางเอาไว้ ช่วยเปิดทางให้เงินทองความสุข ความเจริญไหลเข้าสู่ชีวิตตามบุญที่เราทำมา ภายหลังการทำทานในแต่ละครั้งแล้ว ก็ขอให้ตั้งจิตเป็นกุศล นึกถึงบุญที่ทำมาทั้งหมด ยิ่งนึกถึงได้มากก็ยิ่งดี แล้วอธิษฐานจิตว่า หากข้าพเจ้าเคยมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกับผู้ใดหรือเคยทำทุจริตนำเงินทองใครมาโดยไม่ชอบธรรมในอดีตที่ผ่านมา ทั้งที่ข้าพเจ้าจำได้หรือจำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ด้วยผลแห่งทานที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในครั้งนี้ ขอให้หมดเวรหมดกรรม เรื่องเงินทองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด เคล็ดลับสำคัญมากอีกประการหนึ่งที่ช่วยเหลือให้เราหลุดพ้นจากเหตุเรื่องการเสียเงิน เก็บเงินไม่อยู่นี้ก็คือเรื่องของการรักษาศีลให้ครบทุกข้อ โดยเฉพาะศีลข้อที่2และศีลข้อที่4 เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเสียทรัพย์และความน่าเชื่อถือ โดยเฉพาะข้อที่4 เรื่องการพูดโกหกเพื่อให้ได้ทรัพย์ หรือพูดฉ่อฉลเพื่อให้ได้ประโยชน์ส่วนตนมากที่สุด เป็นสิ่งที่ต้องเลิกกระทำทันที นอกจากจะเป็นการป้องกันไม่ให้เราเสียทรัพย์เพิ่มแล้วยังเป็นทางมาแห่งทรัพย์เพิ่มขึ้นอีกด้วย การรักษาสัจจะรักษาคำพูดนั้นจะเป็นการสร้างบารมีให้กับตนเองที่ดีที่สุด เป็นการสร้างเครดิตให้กับตัวเองด้วยการกระทำที่ถูกต้องที่สุดค่ะ อย่างไรก็อย่าลืมลองทำตามดูนะคะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ